ฮัลโหลฮัลโหลค่ะ ก็วันนี้พามาเที่ยวที่ในเมือง Acadia นะคะ โดยคิดว่า อากาศดีๆแบบนี้เราจะมาดูพืชพันธุ์ธรรมชาติ สวนไม้หรือว่าพืชพันธุ์ไม้ ซึ่งที่นี่ถ้าแปลเป็นภาษาไทยเราจะเรียกว่าสวนรุกขชาติ แล้วก็พฤกษศาสตร์อะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะวันนี้รายการ Pai Nai Pai Gan จะพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมธรรมชาติกันที่นี่เลยค่ะป้ายทางเข้าเราอยู่ตรงนี้ มันน่าจะออกเสียงว่า The Arboretum นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วก็อยู่ที่ลอสแอนเจลิสอยู่ที่เมือง Acadia เนี่ยค่ะ ทางเข้าแล้วก็ที่จอดรถอยู่ทางนู้นประเดี๋ยวตามพวกเรามานะคะ เราจะพาไปเที่ยวข้างในกันค่ะ เกดก็ไม่เคยมาเหมือนกัน แต่เห็นบอกว่ามีนกยูง มีพืชพันธุ์ไม้ต่างๆเยอะแยะเลย โดยที่เขาจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ แต่ยังไงหน้าตาเป็นยังไง วันนี้อากาศไม่มีท้องฟ้าค่อนข้างปิดนิดนึงนะคะ ไม่มีแดด แล้วก็อากาศจะเย็นนิดนึงเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดเราเดินออกกำลังกายไปด้วย เกดคิดว่าก็น่าจะอุ่นอยู่ค่ะ มาค่ะ ตามมา เอาละค่ะ เราก็เดินเข้ามาตรงทางเข้านะคะ แล้วเราพอดีเรามีตั๋วออนไลน์มาแล้ว ฉะนั้นเนี่ยน้องเขาก็จะสแกนตั๋ว four four ค่ะ เอาละค่ะ ประเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปผจญภัยในนี้ด้วยกันนะคะ ตามมา เราจะพามาชมนกยูงตัวเป็นๆเลยนะคะ หลายคนคงจะทราบเมื่อเราพูดถึงนกยูงนั้นคืออะไร แน่นอนที่สุดค่ะ นี่คือแผนที่ของสถานที่ที่เรามาในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ The Arboretum หรือว่าสวนรุกขชาติ ถ้าเป็นภาษาไทยนะคะ รุกขชาติพฤกษศาสตร์อะไรพวกนี้นะคะ ก็คือจะเป็นพวกต้นไม้แล้วก็ความสวยงาม เขาจะแบ่งต้นไม้ออกเป็นน่าจะเป็นอะไรนะคะ ดูแล้วเนี่ยมีแอฟริกา มีออสเตรเลีย เราไม่แน่ใจว่าวันนี้เราจะเดินได้รอบหรือเปล่า แต่จะพยายามพาเพื่อนๆมาเที่ยวดูนะคะว่ายังไง เพราะเป็นครั้งแรกของเก๋เหมือนกัน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสิ่งที่จะเห็นข้างหน้านั้นเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้ที่แน่ๆเห็นนกยูงแล้ว แล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆตามรายการ Pai Nai Pai Gan มาชมสถานที่ท่องเที่ยวในวันนี้ที่พวกเราจะพาให้พวกท่านมาเพลิดเพลินกันในวันจันทร์นี้ค่ะ มาเลย นกยูงมากๆเลย เขาหันมาเซลฟี่กับเราด้วยค่ะ ยิ้มหวาน มีคนทำตาเหลือกว่าทำไมเซลฟี่ได้ <laughs> เอ้านี่ ได้ยินเสียงนกไหม อ๋อ โอ้ยดีจังเลยค่ะ มามา มาเที่ยวนะคะ Tree คงเหมือนกับว่าขวดมั้ง Love of our Mayor ใช่ไหมออสเตรเลียค่ะ ออสเตรเลีย ใหญ่โต ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชื่อแบบพฤกษศาสตร์เนาะ อ่านยากนิดนึง ก็ดูภาพกันละกันนะ ดอกนี้เกดเห็นขายอยู่ในตลาดเยอะแยะเลยนะคะ เนี่ยมันเหมือนเป็นกระดาษเลย วันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นต้นมันนะคะเนี่ย โอ้ต้นมันเป็นแบบนี้เอง ดอกนี้เราเคยเห็นบ่อยๆเนาะ
ต้นส้มแล้วจ้า นี่เลย ครั้งที่แล้วมามันจะหวานนะ
มาแล้วค่ะ นี่ไงโชว์ผลงาน เก็บมาได้แล้วหนึ่งลูกค่ะ
ลองชิมดิ
คุณทำอะไรในกอไผ่ <laughs> แต่ว่ามีคนมาใส่ชื่อไว้เต็มเลยค่ะ ก็ไม่มีอะไรก็มาขำๆในกอไผ่เล่นๆนะคะ
มาอีกแล้วมาที่ แอล เอ Arboretum เป็น park ที่มีเอ่อต้นไม้หลายชนิดจากจากทั่วโลกค่ะ
โอเค เพราะว่ามันชื่อ High Grade King เป็นลูกเล็กๆค่ะ สามารถทานได้ มันเปิดนะคะ นี่โซนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นโซนน้ำตกเนาะนะคะนี่น้องหนิงนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีนี่ตัวเล็กมาด้วย แต่ว่าตรงนี้สวยมากตั้งแต่ที่เดินมาเกดชอบบรรยากาศตรงนี้มากเลย เพราะว่ามีน้ำมีต้นไม้ มีต้นไม้ใหญ่นะคะ แล้วก็มีดอกไม้ต้นไม้ตรงนั้นใหญ่มากเลยสวยมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นจากทางขวาไป และที่สำคัญนี่มีเจ้าเป็ดด้วย เป็ดน้ำนะคะตรงนี้ เราก็สามสาวสามวัย <laughs> น้องน้ำตาลนะคะ
สาวสาวสาว
น้องเมย์เอ่อหมอเมย์แล้วก็พี่เกดนะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้สนุกไหม
สนุกมากค่ะ
เหรอเห็นอะไรมั่ง
ใช่ค่ะ ได้เห็นเอ่อ peacock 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 แล้วก็เห็นเป็ดเห็นปลา
หลังๆนี่เลยมีเต่ามีปลามีเป็ด
แล้วก็ อาริยาอาริยา
อะไรนะ
กระรอกกระรอกกระรอกเอออาริยา
อ๋อมีกระรอกแล้วก็พืชพันธุ์ไม้สวยงามมากมาย ไปเดี๋ยวก็คงจะได้เห็นจากในคลิปนี้กันนะคะ วันนี้สนุกสนานมากเลย สถานที่นี้เรียกว่า
แอล เอ Arboretum
One more time. L A The Arboretum
Arboretum Arboretum
Arboretum ชื่อยากมาก เอาภาษาไทยแล้วกันค่ะ
สวนสวนลุกขชาติ
สวนรุกขชาตินะคะ ก็เป็นพฤกษศาสตร์ก็คือมีพันไม้ต่างๆ หลายประเทศทีเดียวนะคะ ใครที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้จริงๆไม่ไกลเลยที่เมือง Acadia
ใช่ค่ะ
นะคะ ไม่ได้ไกลจากตัวเมือง แอล เอ เท่าไหร่เลยนะคะ ก็มีจะเห็นได้ว่าเขาก็จะมีลูกหลานมากันเนาะ มาปิกนิกแล้วก็มานั่งปิกนิกกันด้วย
ค่ะ
ยังไงก็เชิญชวนให้มากันนะคะ แล้วก็คราวหน้าเราจะไปไหนยังไงกันก็ติดตามได้ที่
ค่ะ Pai Nai Pai Gan ค่ะอย่าลืมไลค์แล้วก็
ไปไหนไปกัน
subscribe ด้วยค่ะ
แล้วก็ช่องพี่เกดด้วย
อ๋อไม่เป็นไรไม่ต้องโฆษณา
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเขาคิดค่าโฆษณา
อ๋อโอเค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 
ช่องเดียวนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้ไปไหนไปกัน
คะช่องเดียว
อ่า ไปไหนไปกันนะคะ คราวหน้าเราจะไปที่ไหนยังไงติดตามกันได้ค่ะ
ซานดิเอโก
โอ้ซานดิเอโกเหรอ
ซานเดโกซานเดโกค่ะ
โอ้โหอดไหมเนี่ย โอเคค่ะขอบคุณน้องหนิงด้วยนะคะ
โดดไหม สำหรับอาหารและ
ค่ะเอานี่อ่ะเอาโฆษณาก็ได้ค่ะ ในในในทางในค่าอาหาร
ฝากกดติดตามช่อง YouTube อีสาน in America ด้วยนะคะ
Life in America by Kate
เราจะไปสู่
ส่งชีวิตในอเมริกาค่ะ
หนึ่งแสนคนติดตามด้วยกันค่ะ
เอาลูก โอเคค่ะ พบกันใหม่คราวหน้านะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย